ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรจะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะฮะที่น่าสนใจนั่นคือปรากฏการณ์จันทคราสบางส่วน ปรากฏการณ์จันทคราสบางส่วนเนี่ยจะเกิดในวันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะที่น่าสนใจเนื่องจากเกิดในช่วงที่ดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์โคจรมาในแนวเดียวกันนะครับซึ่งโลกอยู่ตรงกลางทำให้เงาของโลกบังดวงจันทร์ไม่ให้อาทิตย์ส่องถึงจึงทำให้เรามองเห็นพระจันทร์มืด หรือเปลี่ยนสีไปชั่วคราว ซึ่งประเภทของจันทคราสมีหลายประเภทครั้งนี้เป็น จันทรุปราคาบางส่วนหรือจันทคราสบางส่วนนะครับเรียกได้เหมือนกันเกิดขึ้นเมื่อเงามืดของโลกเนี่ยไปบังดวงจันทร์เพียงบางส่วนทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์มืดลงเพียงบางส่วน ซึ่งการเกิดจันทคราสครั้งนี้เกิดในราศีธาตุน้ำ นะครับ ถ้าทางโหราจารย์โบราณเนี่ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะทายว่าต้องระวังภัยต่างๆเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับระบบขนส่งขนถ่าย นะฮะถนนหนทางน้ำหลากฝนตกหนักมากกว่าปกติคือเกี่ยวกับน้ำทุกประเภทเกี่ยวกับการขนส่งขนถ่ายทุกประเภทนะครับไอ้ตรงนี้แต่ว่า อันนี้คือการทายในลักษณะแบบดวงเมืองแต่อันเนี้ยเราจะมาดูเฉพาะในเรื่องของ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ซึ่งการเกิดจันทคราสบางส่วนจะเกิดในราศีมีนและมีดาวอาทิตย์และดาวศุกร์อยู่ตรงกันข้ามนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะเกี่ยวพันกับเรือนที่สามนั่นหมายถึงพี่น้องความพยายามการสื่อสาร ฉะนั้นจุดที่สามนะฮะของราศีมังกรมันเกี่ยวข้องการสื่อสารการเดินทางระยะสั้นความสัมพันธ์กับพี่น้องการพัฒนาทักษะใหม่ๆจะเกิดขึ้นการเกิดจันทคราสบางส่วนในจุดนี้อาจจะส่งผลต่อราศีมังกรก็คือจะรู้สึกต้องการทบทวนวิธีการสื่อสารหรือคุณจะต้อง อ่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องทบทวนวิธีการสื่อสารของตนเองกับใครบางคนกับผู้อื่นหรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะพบว่าความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องเพื่อนใกล้ชิดอาจจะต้องใช้ความพยายามในการสร้างความเข้าใจที่ดี ขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับบางคนได้ทะเลาะกับญาติกับเพื่อนกับพี่น้องเกิดขึ้นได้มีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของเพื่อนของญาติพี่น้องเกิดขึ้นได้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มันบ่งบอกถึงการมองหาการเรียนรู้หรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆซึ่งคุณอาจจะรู้สึกสนใจที่จะศึกษาหรือฝึกฝนทักษะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเขียนหรือการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีในการมองหาแนวทางใหม่ๆในการพัฒนาตนเองนะครับ ซึ่งโอกาสต่างๆโชคลาภและโอกาสใหม่ๆเนี่ยนะครับในช่วงนี้ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกันด้วยอยู่ตรงกันข้ามซึ่งเป็นจุดที่เก้าส่งผลในด้านของโชคลาภและโอกาสใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเรียนรู้และการเดินทางไกล คุณอาจจะได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิดจากผู้ใหญ่หรือผู้สนับสนุนในชีวิต เช่นคุณอาจจะได้มีโอกาสได้แบบพบปะทะไหล่กับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้นะครับที่เขามีแบบ เป็นผู้ใหญ่นะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือการขยายโอกาสในทางธุรกิจอาจจะได้ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการเดินทางไกลหรือการศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในหรือนอกต่างประเทศการที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่เก้าจะส่งผลให้คุณมีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือจากวัฒนธรรม มันแปลว่าจะได้แบบศึกษาวัฒนธรรมอะไรบางอย่างนะครับหรือว่ามันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้พบเจอผู้คนจากต่างประเทศคือชาวต่างชาติหรือคุณอาจจะได้เดินทางหรือคุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้แบบ การศึกษาอะไรบางอย่างทำให้มีการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณและความคิดเกิดความก้าวหน้าในระยะยาวได้ในช่วงนี้หากมีการศึกษาอะไร ช่วงนี้การที่ดาวอาทิตย์อยู่ในจุดตรงกันข้ามอยู่ในจุดที่เก้าด้วยจะส่งผลให้คุณได้แรงหนุนจากผู้ใหญ่ คุณจะมีโอกาสที่จะมีบุคคลที่มีอำนาจหรือมีบารมีมากกว่า หรืออายุมากกว่าซึ่งอาจจะเป็นการสนับสนุนในแง่ของการทำงานการขยายธุรกิจหรือแม้กระทั่งการขอคำปรึกษาต่างๆช่วงเวลานี้คุณอาจจะ ต้องแบบควรเปิดใจนะครับรับคำแนะนำจากบุคคลที่มีความรู้และประสบการณ์จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในด้านที่คุณสนใจมากเป็นพิเศษมันแปลมาลักษณะนี้ก็ได้ บางท่านเนี่ยนะครับ มันคือดาวที่ดาวศุกร์อยู่จุดจุดที่เก้าเนี่ยมันแบบมันบอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันจะมีเรื่องให้คุณ มันจะส่งเสริมให้คุณมีความสนใจในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนา ปรัชญาหรือหลักการทางจิตวิญญาณหรือคุณอาจจะได้ค้นพบความสงบสุขหรือแรงบันดาลใจใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือความเชื่อในช่วงเวลานี้ คุณมีโอกาสที่ดีในการทำสมาธิหรือการแสวงหาความรู้ทางจิตวิญญาณด้วยในช่วงจังหวะนี้บางคนได้ปฏิบัติธรรมนะบางคนได้ไปติดต่ออยู่ดีมันได้ติดต่อกับพระอยู่ดีได้เห็นพระเห็นเจ้านะครับการทำงานในช่วงนี้เนี่ย คือดาวการงานยังจะโคจรโดดเด่นเนี่ยจะเป็นโอกาสดีในการยอมรับจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานหรือได้รับโอกาสใหม่ๆในสายงานที่คุณทำอยู่ หรือคุณอาจจะมีการสื่อสารกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานและเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณจะมีการพัฒนาทักษะหรือความถนัดบางอย่างให้สูงขึ้นคุณอาจจะได้รับการส่งเสริมจากหัวหน้างานหรือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญเพราะดาวศุกร์จะเดินเป็นเกษตรซึ่งมาจากเดือนปุตตะบางคนได้บริวารจากการทำงานบางคนเกิดโครงการใหม่ภายใน ห้าสิบหก วันเนี่ยก่อนกลางเดือนตุลาก็แล้วกัน ก่อนกลางเดือนตุลาบางคนได้ความก้าวหน้าได้โอกาสได้งานใหญ่ได้โครงการใหญ่หรือมีการขยายงานบางคนได้ลงทุนเพิ่มได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาหรือว่าได้โอกาสดีๆในทางงาน เหมาะรับบริวารเข้ามาช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือในเรื่องของบุตรบริวาร จากการทำงานให้เครดิตลูกน้องให้มากจะเป็นส่งผลดี นะบางคนได้บริวารใหม่บางคนได้ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ารายใหม่ลูกค้าประจำหรือลูกค้าเพิ่มลูกค้ามากขึ้นก็ได้ นะฮะ อาจจะได้ทองคำได้เครื่องประดับหรือมีการลงทุนจากการทำงาน มันแปลว่าคุณอาจจะ มีไอเดียใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในการพัฒนางานก่อนกลางเดือนตุลาเนี่ยมันอาจจะมีการ สร้างความถนัดบางอย่างที่มากขึ้นและสูงขึ้นนะฮะมันยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะพบโอกาสในการลงทุนหรือการวางแผนทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินหรือ อ่าหรือเป็นลักษณะแบบ อ่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ มีการวางแผนทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพด้วยพระศุกร์จะเดินเข้าไปได้ตำแหน่งโดดเด่นการตัดสินใจในเรื่องของเกี่ยวข้องกับการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยจะตัดสินใจได้ดีด้วย เนี่ยในช่วงนี้ไปถึงกลางเดือนตุลา การที่ดาวศุกร์อยู่ในจุดนี้จะช่วยให้คุณสามารถในการตัดสินใจการเงินอย่างรอบคอบด้วยดาวศุกร์จะเข้าสู่จุดที่เขาเรียกว่า เกณฑ์ องค์เกณฑ์นะครับและได้เกษตรสุขพฤษภสมทบตุลเนี่ยจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานเนี่ยทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพเนี่ยเหมาะขยายธุรกิจเหมาะพัฒนาทักษะเหมาะขอความรักเป็นช่วงที่เนื้อหอมมากมีเสน่ห์ ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ตามนะจะมีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้หญิงก็อย่าไปไหนกับผู้ชายสองต่อสองจะโดนปล้ำถูกปล้ำไปทำเมีย ฉะนั้นเราในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือผู้ที่คุณเคารพ ในครอบครัวก็ได้หรือคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์หรือสนับสนุนจากคนในครอบครัวจะส่งผลดีในชีวิตคุณระยะยาวแต่ว่าในช่วงนี้ดาวอังคารยังอยู่ในจุดราศีเมถุนอยู่ ต้องระวังการขัดแย้งกับญาติบางคน มันแปลว่ามีการซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถมีญาติบางคนมาจ้องจับผิดทำนำความจุกจิกใจมาสู่ดวงชะตา ก็เกิดขึ้นได้นะอันนี้คือเป็นดวงชะตา ฉะนั้นในดวงเนี่ย โชคลาภและโอกาสในการเรียนรู้นะในช่วงนี้แม้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่มีความก้าวหน้าในงานได้ก่อนกลางเดือนตุลาเนี่ยมีการลงทุนมีแผนการลงทุนระยะยาวต่างๆได้ดีด้วยในช่วงนี้ ฉะนั้นดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันผมยังผมเคยบอกว่าเวลาดูดวงเนี่ยผมเคยดูตั้งแต่คนคนรวยเป็นพันล้านแล้วก็โดนโกงวันปลายชีวิตโรงงานปิด สามสี่ โรงงาน จนหมดเนื้อหมดตัว ก็มี บางคนเนี่ยอย่าประมาทกับชีวิตนะครับเดินอะไรอย่าประมาทถ้าพื้นดวงบอกว่าไม่ดีก็อย่าทำแล้วก็วางแผนดีๆคือพื้นดวงเนี่ยมันต้องดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากโดยตรงเฉพาะดวงคนมันไม่เหมือนกันอันนี้ผมทายให้รวมๆ ใครอยากจะเช็คดวงผมก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ผมก็ได้นะจะได้ค่าครูถูกๆกว่าผม เนี่ย ขอบคุณค่ะทำนายตรงมากๆเลยเนี่ยได้รับคลิปไปแล้วเนี่ยเขาดูแบบคลิปเสียงนะพื้นดวงแม่นมากเลยค่ะเนี่ยตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับเนี่ยอันนี้ก็ดูกับลูกศิษย์ ท่านใดที่อยากจะได้วัตถุมงคลจริงๆวัตถุมงคลเนี่ยมันมีหลายอย่างเช่นกันพอดีผมเป็นคนศึกษาตำราโบราณเยอะ นะครับ ก็ จริงๆมันก็มีเยอะนะ ในที่นี้เนี่ย ผมจะแนะนำอันนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐี นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้เหมาะติดตัวห้อยคอติดหน้ารถได้นะครับ อันนี้จะเสริมดวงนะครับในเรื่องของตามความหมายชื่อเลยนะครับ นะก็จะเสริมดวงในเรื่องของเงินทองทองนะครับการขอพรต่างๆก็สำเร็จได้อันนี้ปลุกเสกในพิธีกรรมดีมากอาบแสงเพ็ญเต็มดวงนะครับเก้าเพ็ญนะครับอันนี้คือพิธีมงคลด้วยซึ่ง ประสบการณ์แต่ละท่านมันก็แตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนอ่ะถ้าใครเชื่อมากเนี่ยมันก็แบบศรัทธามากๆในจิตมันจะเกิดขึ้นเร็วเนี่ยคนนี้บอกถูกหวยต่างประเทศกาแฟรวม ห้าแสน บาทอัศจรรย์มากๆพระพิฆเนศของอาจารย์รุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมคงดีจริงๆค่ะเนี่ย ได้รับมาสามวันแรกฝันว่าพระพิฆเนศมาเป่าหัวของพี่ด้วยเหลือเชื่อมากๆนะฮะ คนนี้เขาบอกเขาได้เงินมาสี่แสนเนี่ยเขาโชว์เนี่ย พอได้บูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีไปกับอาจารย์ปรากฏว่าได้โชคจากผู้ใหญ่มาสี่แสนเกือบไม่รอดที่ผ่านมาช็อตเงินมากๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์นะฮะจริงๆเครื่องรางมันมีหลายอย่างแหละนะครับบางคนก็ให้เขียนยันจากดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดไปเนี่ยคนนี้เขาบอกว่า อันนี้บูชาเต่าไปด้วยนะ บูชาเครื่องรางเต่านะฮะศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มาเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากนะหนูลาออกจากงานประจำแล้วนะฮะมีคนช่วยเหลือลูกค้าเข้าเยอะมากหนูได้เงินมาก้อนใหญ่จากธุรกิจไม่ถึงปีเกือบยี่สิบล้านวางแผนอีกสามปีจะกลับไทยจริงๆเขาอยู่เยอรมันเงินยี่สิบล้านจริงๆถ้าเทียบเงินไทยนี่ ก็ เทียบกันไม่ได้นะ นะ ชีวิตหนูมาทำงานหลายปีลำบากมากอาจารย์ทำนายแม่นมากยี่สิบห้าข้อเกิดขึ้นหมดแล้วไม่ถึงปีอาจารย์ทายแม่นมากได้เงินก้อนใหญ่อันนี้คือเขาดูดวงกับผมทุกปีด้วย นะฮะก็สำหรับแล้วก็ให้เขียนยันด้วยอะไรเงี้ยจากดวงชะตาอย่างเงี้ยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้วัตถุมงคลก็ลองไปสอบถามแอดมินเอานะครับ